สวัสดีครับผมวันนี้พี่บิ๊กจะชวนเพื่อนๆมาทำน้ำปูนใสไว้ใช้กันนะครับทำง่ายมากเลยใช้แค่2อย่างนี้เองนะครับคุณประโยชน์ก็มีหลากหลายเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่เราต้องใช้กันเลยนะครับ น้ำเปล่าครับวันนี้พี่ใช้น้ำเปล่า2ลิตรนะครับผม แล้วก็จะมีปูนแดงครับปูนแดงพี่ซื้อมาจากตลาดนะครับเราสามารถหาซื้อได้ตามร้านที่ขายหมากขายพลูนะครับผมตามตลาดแล้วก็ถามเขาว่าขอซื้อปูนเพื่อที่จะนำไปทำเป็นน้ำปูนใสนะครับแม่ค้าก็จะเลือกให้เราเลยนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของปูนแดงนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับทุกคนวันนี้พี่จะทำใส่ชามสแตนเลสให้ชมกันนะครับขั้นตอนแรกนะครับใส่ปูนแดง2ช้อนโต๊ะเลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ใส่เล็กน้อยก่อนนะครับเพื่อที่จะทำการละลายปูนให้เขาละลายดีนะครับผมก็บี้เขาให้เขาละลายเลยนะครับทุกคน หลังจากนั้นก็นำน้ำส่วนที่เหลือครับเทลงไปเลยครับ โอเคตอนนี้น้ำปูนแดงของเราก็จะยังมีความขุ่นอยู่นะครับเราก็จะพักเขาไว้นะครับผมให้ปูนแดงเขาตกตะกอนนะครับหรือว่าใครจะพักทิ้งไว้1คืนเลยก็ได้นะครับทุกคน หลังจากนั้นก็หาภาชนะมาปิดไว้นะครับเพื่อไม่ให้เศษฝุ่นหรืออะไรเข้าไปนะครับผม เมื่อเวลาผ่านไปนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ก็เป็นน้ำปูนใสที่พี่แช่ไว้1คืนนะครับทุกคน เขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบเป็นฝ้าขุ่นๆที่ลอยอยู่ข้างบนนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นตะกอนของปูนแดงที่เรา แช่ไว้นะครับผมส่วนน้ำใสๆนะครับเราก็สามารถตักไปใช้ได้เลยนะครับผม ตักน้ำใสๆนี่เลยนะครับไปใช้ได้นะครับเดี๋ยวคุณประโยชน์นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับเพราะว่าสามารถนำไปทำหลากหลายอย่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะนำไปทำขนมหรือว่านำไปแช่ผักผลไม้ให้มีความกรอบนะครับ ล้างสารตกค้างจากผลไม้จากผักก็ได้นะครับทุกคนโอเคเมื่อเราตักน้ำใสๆเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะครับผมให้เรานำน้ำเปล่านะครับมาเติมเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับตราบใดที่เขายังมีฝ้าขาวๆลอยอยู่นะครับผมสามารถนำน้ำปูนใสของเราเนี่ยมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม จากนั้นเราก็พักเขาไว้เหมือนเดิมนะครับผมรอให้ปูนแดงของเราตกตะกอนอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน เมื่อเวลาผ่านไปนะครับทุกคนจะสังเกตว่าน้ำปูนใสของเราก็จะมีฝ้าขาวๆขุ่นๆนะครับผมแบบนี้ก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ เราสามารถตักน้ำเนี่ยไปใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับน้ำปูนใสรอบแรกนะครับที่เราตักมาไว้แล้วนะครับใครจะพักไว้เขาตกตะกอนอีกรอบนึงก็ได้นะครับผมหรือว่าใครจะนำไปใช้งานก็ได้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับพี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ